สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดองค์อาจชี้รัฐบาลเสียงข้างน้อยเกิดขึ้นได้ยากตั้งได้ก็ไปต่อ,อยากชี้อย่าจุดไฟการเมือง5พฤษภาคม2566นายองค์อาจครามไพบูรณ์ รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ดูแลกรุงเทพมหานครกล่าวถึงความเห็นของนายวิษนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยว่าความเห็นของนายวิศณุน่าจะเป็นในทางทฤษฎีมากกว่าแต่ในทางปฏิบัติจริงนั้นหลังจากการเลือกตั้งพรรคการเมืองต่างๆคง,ง,งพยายามรวบรวมเสียงซสให้ได้เสียงข้างมากคือมากกว่า250เสียง เพื่อจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากส่วนพรรคที่เหลือก็ต้องไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเพราะเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรถ้าพรรคเสียงข้างน้อยในสภาพยายามจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยหวังให้สวช่วยออกเสียงให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ก็อาจจะทำหน้าที่รัฐบาลได้ไม่นานเพราะเมื่อมีการลงมติกฎหมายงบประมาณ หรือการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็จะแพ้โหวตในสภาทําให้ไม่สามารถเป็นรัฐบาลต่อไปได้พรรคการเมืองที่พยายามจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยควรจะคํานึงถึงความชอบธรรมทางการเมืองและกระแสสังคมที่อาจไม่ยอมรับการกระทําของพรรคการเมืองที่ฝ่าฝืนความรู้สึกของสังคมจนอาจจะก่อให้เกิดปัญหาทางการเมืองขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนะ่ะการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย จึงเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นได้ยากหลังการเลือกตั้งครั้งนี้นายองค์อาจกล่าวความคืบหน้าล่าสุดกะกะตโคราชรับเรื่องแจกเงินฟังปราัยผู้สมัครพาผู้นำชุมชนเที่ยวแพรไว้สอบสวนแล้ว4พฤษภาคมพันตรวจโทพีรพง์จิระพัฒนารักษ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าสถานการณ์สืบสวนการกระทําผิด กฎหมายเลอกตั้งได้รับการพิจารณาและดำเนินการตามกระบวนการ2เรื่อง1เป็นความที่ปรากฏคลิปชาวบ้านมาฟังการปราศัยย่อยได้เดินมาหาชายไทยไม่ทราบชื่อและที่อยู่ด้วยนำแผ่นพับของผู้สมัครมายืน่นให้เพื่อแลกกับธนบัตรฉบับละ100บาทส่วนผู้เสียหายได้มอบอำนาจให้นายสถาพรโชติกางมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ กับพนักง,งานสอบสวนสอพอประทายอำเภอรประทายอ้างเป็นการใส่ร้ายให้ได้รับความเสียหายในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นแต่อย่างใดพอกกตโคราชกล่าวว่าล่าสุดรับรายงานจากชุดป้องปรามและชุดข่าวลงพื้นที่สแสวงหาข้อมูลระบุเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองยางทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุ เป็นการจัดฉากหรือกันแกล้งหรือเป็นเรื่องจริงอยู่ระหว่างการติดตามตัวบุคคลที่ปรากฏในคลิปมาสอบสวน 2. เรื่องที่ปรากฏในกลุ่มเพจโหนกระแสกรณีผู้ประกอบการล่องแพเขื่อนลำแซะอำเภอคอนบุรีถูกผู้สมัครสอสอพักดังนำคณะทัวผู้นำชุมชน210คนมาจัดเลี้ยงกเกษียณในวันที่6เมษายนได้ว่าจ้างแพทั้งหมด7ลำ และสั่งอาหารสำหรับแพร่เจ็ลำใช้แม่ครัว14คนรวมยอดทั้งหมด66,500บาทแต่มัดจำา1 2 0 0 0บาทและจ่ายหลังจากคล่องแพรเสร็จ5550บาทซึ่งยังมียอดค้างชำระ49,000บาทล่าสุดได้ชำระเงินให้ครบตามจำนวนแต่พฤติการเข้าคาย นำบุคคลที่มีสิทธิเลือกตั้งไปจัดเลี้ยงเพื่อจูงใจให้ได้คะแนนเสียงแม้ว่าอยู่นอกเขตพื้นที่หาเสียงก็ถือว่าเป็นความผิดและสามารถนำเข้าสู่กระบวนการร้องเรียนได้ความคืบนาล่าสุดนัทวุฒิแฉแผนสมหัวตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแค่คิดก็อัปยศทำลายประชาธิปไตยที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนายนัทวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย กล่าวปราศัยตอนหนึ่งว่ามีประชาชนตั้งคำถามมากมายพักเพื่อไทยจะถูกยุบหรือไม่ขณะนี้เหลือสิบวันจะเลือกตั้งไม่มีทางยุบพักทันก่อนวันเลือกตั้งแต่ถ้าจะยุบพักหลังเลือกตั้งถ้าได้เกินครึ่งหนึ่งหรือแลนสไลด์ถึงจะยุบพักก็ยังตั้งรัฐบาลได้เพราะสอสอไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพักได้เป็นสอสอไปบริหารงานแล้วแต่เชื่อว่าไม่มีใครกล้าเล่นเกมยุบพักแล้ว เพราะถ้ายุบก็ไปโปรพรักอื่นสกัดไม่อยู่ขอให้ยอมรับการตัดสินใจของประชาชนเที่ยวนี้นะถ้าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยอะไรก็ขวางไม่อยู่มีแต่กิเลสคนเท่านั้นที่ยังขวางทางอยู่อีกฝ่ายรู้ว่าลงแข่งยังไงก็แพ้แต่ก็จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เสียงไม่ถึงครึ่งก็จะรวมตัวในขั้วรัฐบาลเดิม รวมกับเสียงสอวอให้ตั้งนายกขึ้นมาก่อนจากนั้นค่อยยืน่นผลประโยชน์กล้วยเก้าอี้รัฐมนตรีให้สอสอมาอยู่ด้วยกันจะเล่นแบบนี้เมื่อวานสามพฤษภาคมนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพูดชัดการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ทํากันแต่ถ้าจําเป็นก็ต้องตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นมาก่อนแล้วมันจะค่อยๆมากขึ้นเองแสดงว่ามีแผนทําแบบที่ ตนพูดทำกล้วยตกเก้าอี้ตกจากเสียงข้างน้อยเป็นเสียงข้างมากแท่คิดก็อัปยศทำลายประชาธิปไตยเหยียบย่ำเกียรติยศประชาชนดังนั้นเพื่อตัดปัญหาต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ปิดเกมไปเลยความคืบหน้าล่าสุดอุ้งอิงขู่ฟ้องกลับศรีสุวรรณยื่นยุบพ,พักเพื่อไทยปมลายโอนเงินเสื้อแดงยันไม่ใช่เรื่องจริงเมื่อเวลา10นาฬกา3พฤษภาคม2566 ที่โรงพยาบาลพระรามเก้านางสาวแพททองทานชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมด้วยนายปิดกสุขสวัสดิ์สามีถแถลงข่าวการคลอดบุตรชายคนที่สองเด็กชายพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ตอนหนึ่งตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงกรณีนายศรีสวุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยร้องยุบพรรเพื่อไทยเรื่องของ ลายหลุดโอนเงินให้คนเสื้อแดงช่วยหาเสียงนางสาวแพทองทานกล่าวยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงถ้านายศรีสุวรรณว่างก็เชิญมองว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียงถ้าตนมีเวลาเหมือนนายศรีสุวรรณก็อาจจะฟ้องกลับความคืบหน้าล่าสุดปปชมีมติเอกชนเปิดเผยคดีนาฬิกาบิ๊กปอมวีระมารับได้8พฤษภาคมนี้ 3พฤษภาคมนายนิวัฒน์ชัยกเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชในฐานะโฆษกสำนักง,งานปปชกล่าวชี้แจงเกี่ยวกับมติคณะกรรมการปปชในการเปิดเผยข้อมูลกรณีสารปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับพลเอกประวิทธ์วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกรณีจงใจยื่นบัญชีสแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ให้แก่นายนวีระสมความคิดตามคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดว่าในเรื่องนี้คณะกรรมการปปชได้รับทราบคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดเมื่อยิมห้าเมษายน2566และมีการหารืออย่างไม่เป็นทางการโดยไม่ได้มีมติแต่อย่างใดและได้มอบหมายให้สำนักคดีสำนักกฎหมายและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนำคำพิพากษาไปศึกษาวิเคราะห์และนำเสนอคณะกรรมการปารปช พิจารณาอีกครั้งต่อมาวันที่3พฤษภาคม2566คณะก,กรรมการปปรชได้มีการประชุมพิจารณาเกี่ยวกับการเปิดเผยเอกสารตามคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดและมีมติเป็นเอกฉันท์6เสียงว่าให้เปิดเผยเอกสารรายการที่1รายงานและสำนวนการตรวจสอบการไต่สวนและการไต่สวนเบื้องต้นรวมทั้งบรรดเอกสารที่เกี่ยวข้องรายการ การแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดและเอกสารรายการที่3รายงานการประชุมคณะกรรมการปปชที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นายนิวัฒชัยกล่าวว่าสําหรับเอกสารรายการที่สองความเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ปปชทุกคนที่รับผิดชอบเรื่องนี้ มีมติเป็นเอกฉันท์6เสียงว่าการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการปปชพนักงานไต่สวนพนักงานเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการมาช่วยปฏิบัติงานภายใต้ใตกรอบอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปชอันเป็นการคุ้มครองข้อมูลข่าวสารที่พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร ของราชการพศ2,540มาตรา15ให้ความคุ้มครองสอดคล้องกับมาตรา36วรคท้ายของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด,ด้วยการป้องกันและป,ะปราบปรามการทุจริตพศ2,561ประกอบกับสารปกครองสูงสุดมีคำพิาัษาให้การรับรองคุ้มครองการเปิดเผยข้อมูลในลักษณะดังกล่าวมาแล้วดังนั้นจึงมีมติมอบหมายให้ สำนักคดีนำคำพิพากษาสารปกครองสูงสุดที่เคยมีคำพากษาคุ้มครองการเปิดเผยข้อมูลพร้อมประเด็นปัญหาไปหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามคำสั่งของสารปกครองสูงสุดดังกล่าวรวมไปถึงปัญหาข้อขัดแย้งกับตุลาการสารปกครองสูงสุดต่อไปนายนิวัาชัยกล่าวว่าทั้งนี้นายวีระสมความคิดสามารถยื่นขอรับเอกสารที่คณะกรรมการปปชมีมติให้เปิดเผยทั้งสองรายการตามเอกสาร รายการที่1และเอกสารรายการที่3ที่ได้ตั้งแต่8พฤษภาคม2566เป็นต้นไป